สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ Unitech พลังงานสำรองสู่อนาคต แบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอน ทางเลือกอย่างชาญฉลาด รถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 29 ธันวาคม 2565 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญและมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทางข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับผมวันนี้นะครับคือวันพฤหัสเนี่ยนะเราขออนุญาตทำ preview ล่วงหน้าเลย
อืม
นะเพราะว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็จะเตะกันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับวัน Boxing Day นะในช่วงวันปีใหม่ของไทยเรานี่แหละ
อือฮึ
นะครับแต่ว่าฟุตบอลเนี่ยยังมีรับชมตามปกตินะครับก็จริงๆมันจะต้องไปอยู่วันศุกร์แต่พรุ่งนี้เนี่ยเราถ่ายเทปเอาไว้ล่วงหน้า
ใช่ครับ
นะครับเราก็เลยจัดนะฟันธงความพร้อมให้ในวันนี้เลย
จัดเต็มไปเลย
นะครับเอาคู่ใหญ่ๆมาพูดคุยกันนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างขวดนี้นั่นเองนะครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับผมอย่าลืมเติมความสดชื่นนะครับ
ขอคำว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
โอ้สำเนียงเป๊ะว่ะเฮ้ย
โอ้โหสำเนียง
เหรอ
เออเป๊ะว่ะ ยอมใจ
สุดยอดครับ
สุดยอดแล้วก็ฝาก KBank จากธนาคารกสิกรไทยครับบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป K Plus มาใช้งานกันด้วยนะครับแล้วก็ที่ตั้งอยู่นี้ครับเครื่องสำรองไฟ Unitech HyperMax Gaming UPS ตัวเทพสำหรับคอเกมระบบสำรองไฟคุณภาพสูงเทคโนโลยีรูปคลื่นบริสุทธิ์ Pure Sine Wave เพื่อการปกป้องอย่างสมบูรณ์แบบป้องกันไฟดับไฟตกไฟเกินไฟกระชากเต็มประสิทธิภาพเครื่องสำรองไฟแบรนด์ Unitech จัดจำหน่ายโดย Ingram Micro หาซื้อได้แล้วที่บานาน่าทั่วประเทศหรือออนไลน์ JIB Lazada Shopee Shop at 24 Unitech The Power Backup to the Future นะครับ
ครับขอบคุณรถยนต์
จ้า
New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ด้วยนะครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid รถยนต์ 3 แถว 7 ที่นั่งที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานประหยัดน้ำมัน และก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พบกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th ได้เลยครับ
ครับเมื่อกี้เข้ารายการนี่ลืมแนะนำตัวแต่ว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว นะครับอ่ะไปดูโปรแกรมเลยแล้วกันนะครับว่าทีมไหนเจอกันบ้างนะครับวันศุกร์ครับ30 ธันวาเวสต์แฮมพบเบรนท์ฟอร์ดลิเวอร์พูลครับเจอกับเลสเตอร์
ใช่ฮะ
นะวันเสาร์ครับวูฟแฮมตันเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอร์นมัธพบคริสตัลพาเลซฟูลแลมเจอเซาท์แฮมตันแมนซิตี้เจอเอฟเวอร์ตันนิวคาสเซิลพบลีดส์แล้วก็ไบรตันครับจะเจอกับอาร์เซนอล
จ้า
วันอาทิตย์ครับวันปีใหม่1 ธันวาสเปอร์พบแอสตันวิลล่าและฟอเรสต์จะเจอกับเชลซีครับ
เท่ากับว่ามี 8 คู่ที่ส่งท้ายปีเก่า และ 2 คู่ที่รับปีใหม่
ใช่ถูกต้อง
เออโหคล่อมเลยนะฮะอ่ะเรามาเริ่มต้นเอาแบบไล่เรียงวันเวลาแบบคู่ที่เราจะไล่นะก็คือตามเวลาเลยตามวันที่ตามเวลาก็เอาพวก
ครับผม
Big Six เนาะเริ่มที่ลิเวอร์พูลครับ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นเกมใหญ่นะ เจอกับเลสเตอร์เหมือนกันนะครับ ก็เป็นการเล่นกันที่แอนฟิลด์นั่นเองนะครับ สถิติการพบกันเนี่ยซีซั่นที่แล้วผลัดกันชนะในบ้านใครบ้านมัน
อืม
นะครับ ก็มาดูว่าปีนี้จะเป็นบ้านใครบ้านมันอีกหรือเปล่านะครับ ลิเวอร์พูลนัดล่าสุดเนี่ยบุกชนะแอสตันวิลล่า3-1นะครับทำให้เกมลีก 3 นัดหลังสุดชนะรวด สภาพทีมของกุนซือเจอเก้นคล็อปนะครับก็คือจะได้โกนาเต้นะครับกลับมาจากการพักทีมชาติ
อืม
อืม
นะคือไปพอเล่นนัดชิงบอลโลกก็ได้พักมา 1 สัปดาห์แล้วกลับมาซ้อมตั้งแต่วันอังคารแล้ว น่าจะมีชื่อสำรองเป็นอย่างน้อยคิดว่าแบบนั้นนะครับ แต่ก็ต้องมาดูว่าจะส่งลงตัวจริงเลยหรือเปล่านะ แต่ตัวที่เจ็บอยู่เนี่ยตอนนี้ก็ค่อนข้างเพียบเลยเหมือนกัน เจมส์มิลเนอร์ โรเบโตฟิมิโนเคอร์ติสโจนดิโอโกโชตาอาตูเมโลมีภาพว่ากลับมาซ้อมแล้วนะ แต่แบบซ้อมเพิ่งซ้อมได้เนี่ยน่าจะยังลงไม่ได้หรอก
นิดเดียว
แล้วก็หลุยส์ดิอาสเนี่ยก็บาดเจ็บทั้งหมดเลยนะฮะ ส่วนโกดี้กัปโปนะปีกตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมาเนี่ยยังเล่นไม่ได้ เพราะว่าลงทะเบียนมันต้องรอ 1 มกราเป็นต้นไป
นี่เตะ30ไง
แต่ 30 เล่นไม่ได้
อืม
ครับ
นะครับโอเค ส่วนฝั่งเลสเตอร์นะครับนะล่าสุดเนี่ยพ่ายนิวคาสเซิลมา 0-3 ทำให้หยุดสถิติชนะรวดทุกรายการไว้ที่ 5 เกมเท่านั้นนะครับ สภาพทีมของกุนซือแบรนแดน ร็อดเจอร์เนี่ยเจอข่าวร้ายที่สุดเลยคือมีคนเจ็บเพิ่มแล้วคนที่เจ็บเพิ่มล่าสุดเนี่ยก็คือเจมส์แมดดิสัน
โอ้โห
อือหือ
ข่าวบอกว่า เจ็บเข่าแล้วน่าจะเป็นคนละส่วนกับที่เจ็บตอนช่วงก่อนเบรกก่อนไปทีมชาติบอลโลกอีกนะ
อืม
ตอนนี้ไปพบพวกผู้เชี่ยวชาญแพทย์แล้ว
ครับ
รอดูว่าจะต้องพักเท่าไหร่แต่พลาดแน่เกมนี้โอ้โหสำคัญมาก
อืม
ส่วนคนอื่นที่เจ็บก่อนหน้านี้ก็จะมีพวกเจมส์จัสตินริคาโดเปเรล่าเดนิสปาร์ตจอห์นนี่อีแวนแล้วก็ไรอันเบอร์ทานนะครับพลาดลงเล่นทั้งหมด
โอ้
นะมาดูรายชื่อกันหน่อยครับเอาเน้นฝั่งทีมใหญ่อย่างเดียวแล้วกันนะครับก็ไปดูกันที่ลิเวอร์พูลครับ
อืม
คาดว่าก็น่าจะเป็น 4-3-3 ตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนจากนัดที่แล้วมากเท่าไหร่อาริซงเบเกอร์เฝ้าเสาคู่เซนเตอร์มาติบฟิตกว่าก็น่าจะได้ลงก่อนแล้วก็เดี๋ยวโกนาเต้อาจจะนัดถัดไปนะครับก็เป็นฟันไดมาติบแบ็กซ้ายขวาเป็นโรเบอร์สันเทรนต์อาร์โน3มิดฟิลด์อาจจะเป็นชุดเดิมครับเฮนโดฟาวินโยแล้วก็เตียโก้กันทาร่าแต่ถ้าจะมีพลิกแพลงก็อาจจะเป็นเอเลียตแทนเฮนโด
อืม อืม
ส่วน3แนวรุกเนี่ยซาร่านูนเยสเนี่ยยืนพื้นแน่อีกคนนึงต้องลุ้นว่าจะเป็นออกเลตเหมือนเดิมหรือจะเปลี่ยนมาเป็นคาวาโยแต่เราก็คาดว่าอาจจะเป็นคาวาโย
อืม
นะครับก็ประมาณนี้
อ่ะ ผมให้สกอร์เลยแล้วกัน
ปัน อืม
ผมว่าเลสเตอร์แมดิสันเจ็บกระทบหนักแน่นอนเพราะว่าโหเรียกได้ว่าเป็นคนที่แบบฟอร์มดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลได้ความมั่นใจมาจากเกมวิลล่านะเลสเตอร์นี่คือยวบอย่างต่อเนื่องนะเจอนิวคาสเซิลไปยังโอ้โหเล่นไม่ได้เลยนะครับผมให้ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านด้วยชนะเอาสกอร์เดียวกับที่เลสเตอร์แพ้นัดก่อนเลย 3-0
ส่วนผมให้ลิเวอร์พูลชนะเหมือนกันแต่อาจจะยิงน้อยกว่าขวัญหน่อยตรงที่ว่าเลสเตอร์เขารู้ดีว่านัดล่าสุดเพิ่งแพ้มาสภาพจิตใจตก
อืม ต้อง save หน่อยนะ
แล้วก็ขาดเจมส์แมดิสัน
อืม
ผมว่าน่าจะเล่นแบบรัดกุมไม่น่าจะเปิดแลกกับลิเวอร์พูลอาจจะโดน2ลูก
อืม
2-0
ใจผมก็อยากให้สกอร์ไปทางปีเตอร์โบสนะ 2-0 เหมือนกันแต่ว่า ช่วงหลังไปดูมาลิเวอร์พูลชอบเสียประตูทุกนัดเลย
เออ
อืม
แม้ว่าจะชนะได้ก็ตามแบบเกมรับมักจะชอบมีรูโหว่สักนิดสักหน่อยให้คู่แข่งยิงได้อ่ะผมว่าเสียลูกนึงแต่ลิเวอร์พูลอาจจะยิงได้2เอาเป็นลิเวอร์พูลชนะ 2-1 แล้วกัน
โอเค มาดูคู่ต่อมาครับวูฟแฮมตันเจอกับแมนยูไนเต็ดนะครับก็เกมนี้เป็นบ้านของวูฟแฮมตันนะสถิติเมื่อซีซั่นก่อนก็ผลัดกันคนละนัดบ้านใครบ้านมัน
นะครับ อืม
อืม
วูฟแฮมตันครับนัดล่าสุดชนะเอฟเวอร์ตัน 1-0 นะก็เก็บชัยมา 2 นัดติดต่อกันแล้วสภาพทีมครับของโลเปเตกรีครับพลาดใช้งาน 3 ผู้เล่นนะซิคินโยเปโดเนโตแล้วก็คาราซิสนะครับที่บาดเจ็บยาวนะส่วนพวกตาเร่ออตโต้นะโพเดนส์พวกนี้ต้องรอเช็คความฟิตก่อน
อืม
ฝั่งแมนยูครับโอ้โหฟอร์มกำลังดีสุดๆนะตอนนี้ชนะฟอเรสต์มาแล้วก็ทำให้ชนะรวดมา 4 เกม
ครับ
นะครับแล้วก็ 14 นัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยแพ้แค่นัดเดียว
ใช่
เสมอ 2 ชนะ 11
ฟอร์มดีแบบเงียบๆนะคือคนอาจจะไปบอกมองถึงอาร์เซนอล
ใช
มองไปถึง่แมนซิตี้แต่จริงๆแมนยูเป็นทีมที่ช่วงหลังนี้แพ้น้อยแพ้แค่นัดเดียว่เองอ่ะ
ใช แต่เขาแค่ไปแผ่วช่วงต้นไง
ใช่ใช่
อันดับมันเลยยังไม่ได้ขึ้นมาเยอะนะครับสภาพทีมของเทนฮากครับตัวที่พลาดแน่ๆลิซานโดมาร์ติเนสน่ายังไม่จบกับช่วงฉลองแชมป์ฟุตบอลโลก
อืม
อืม
นะนอกจากนั้นครับซานโชเรื่องสภาพจิตใจยังมีปัญหาอยู่แล้วก็พวกที่มีอาการป่วยนะครับลินเดเลิฟแม็กโทมิเน่เดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่าหายหรือยัง
อืม
ดาโลครับเจ็บต้นขาต้องรอประเมินความฟิตด้วยไปดูรายชื่อกันครับ ก็จะมีของฝั่งแมนยูไนเต็ดมาให้ดูเพราะว่า WhoScored เนี่ยยังไม่ได้จัดนะเพราะว่าเราทำล่วงหน้ามา
อืม
นะครับก็จะเป็นแผนประมาณนี้คู่เซนเตอร์เนี่ยต้องใช้เป็นคู่นี้ไปก่อน
แต่นัดที่แล้วเล่นดีนะ
คือถ้าจะมีเซอร์ไพรส์จริงๆก็อาจจะต้องอย่างที่การโตน่าอัปเดตนะครับไทม์เนาะก็คือมาร์ติเนสกลับมาแล้วล่ะแต่ว่าความฟิตนั่นแหละความฟิตจะ
ใช่จะได้ลงเลยหรือเปล่า
ถ้าลงเลยก็แทนตรงชอ
ถูกต้องนะครับ
ใช่ไหมแต่ถ้ายังไม่ฟิตจริงๆก็ต้องชอไปก่อน
เป็นคู่นี้นะเป็นชอกับวารานผู้รักษาประตูเป็น DKR นะครับฝั่งขวาโอกาสของวานบิซาก้าอย่างต่อเนื่องเพราะว่าดาโลเนี่ยยังอาจจะไม่พร้อมฝั่งซ้ายก็เป็นมาลาเซียนะครับมิดฟิลด์ครับก็นะเป็นเอริกเซนกับกาเซมิโร่แล้วก็มีบรูโน่เป็นตัวปั้นเกมนะ
ลงตัวนะ
แนวรุกแรดฟอร์ดฝั่งซ้ายอันโตนี่ฝั่งขวาแล้วก็กองหน้ามาร์ซิยาว โอ้จริงๆคู่นี้ยากนะเพราะผมว่าวูฟเล่นในบ้านก็ค่อนข้างเหนียวแน่นเลยทีเดียว
อืม
ผมว่ามีโอกาสออกเสมอได้ ผมให้เสมอ 1-1 วูฟน่าจะแบบเน้นเกมรับแบบแน่นๆเลย
บอลเปลี่ยนโค้ชด้วยใช่ไหม
อืม
เออเพราะว่าเขารับงานตั้งแต่ก่อนบอลโลกแต่เพิ่งเริ่มงานหลังบอลโลก
ถูกต้อง
ใช่
จูเลียนโลเปเตกี
เอาไงดีโบ๊ทกี่แต้มดี
ผู้กัขวัญให้เท่าไหร่นะ
1-1 เสมอ
ผมก็อยากให้เสมอแต่ มีลางสังหรณ์ว่าช่วงนี้แมนยูเขากำลังมาว่ะผมว่าอาจจะแบบเอาตัวรอดได้แบบหืดจับ
ฟอร์มดีนะ ครับ
เกมแบบอาจจะไม่ได้เหนือกว่าเยอะแต่ชนะได้ ให้แมนยูเฉือน1-0
ผมเอาเป็นแมนยู2-1แล้วกันคือผมว่าสูสีแน่ผมว่าสูสีเพราะไปบ้านวูฟด้วยแต่ โอ้โหแต่ว่าก็คือต้องรอดูถ้ามาร์ติเนสลงได้เนี่ยจะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยของแมนยูนะแต่ว่าตัวรุกแนวรุกของแมนยูช่วงนี้กำลัง
อืม มั่นใจ
โหดอะกำลังมั่นใจผมเลยมองว่าตรงนั้นน่ะดีกว่า ก็เลยจะเป็นตัวที่จะชี้ขาดเกมนี้
อืม
ครับผม
โอเคครับ 2-1 นะ
ไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้กันหน่อยครับ เจอกับเอเวอร์ตันนะ เล่นที่เอติฮัดสเตเดียมสถิตินี่ โอ้โหคำว่าข่มยังน้อยไปเขาบอกว่าซิตี้ชนะเอเวอร์ตันมา
เฮ้ย
10 เกมติดต่อกันทุกรายการ
อืม
ซิตี้เนี่ยนัดล่าสุดชนะลีดส์มา 3-1 นะครับ ตอนนี้ก็ผลงานเริ่มกลับมาดีนะครับ สภาพทีมของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยฮูเลียนอัลวาเรสฉลองแชมป์โลกน่าจะยังไม่พร้อมลงเล่น <laughs> ส่วนรูเบนดีอาร์สเนี่ยยังไม่หายเจ็บต้นขานะครับที่เหลือก็พร้อมลงสนามได้
อืม
เอเวอร์ตันนัดล่าสุดแพ้วูฟมา 1-2 ทำให้แพ้มา 4 เกมรวดแล้วครับ แล้วก็ 9 นัดหลังสุดชนะได้แค่เกมเดียว ดูแล้วแฟรงค์แลมพาร์ดถ้านัดนี้ต่อให้ยากนะ แต่ถ้าแพ้อีกเนี่ยโอกาสปลิวก็มีสูงเหมือนกัน สภาพทีมแลมพาร์ดจะไม่มีคอนเนอร์โคดี้ครับ เพราะว่าเจอกับต้นสังกัดจริงนะครับ ขณะเดียวกันต้องรอเช็คความฟิต โดมินิกคาเวิร์ตเลวิน เยอริมีนาว่าฟิตพอที่จะลงเล่นหรือเปล่า ส่วนเจมส์การ์เนอร์กับแอนดรอสทาวเซนเนี่ยยังบาดเจ็บอยู่นั่นเอง
อืม
นะครับอ่ะไปดูรายชื่อที่คาดหน่อยครับ ซึ่งเช่นกันครับว่า WhoScored เนี่ยยังไม่ได้จัดมาให้
ครับผม
นะครับ ของโคดี้นี่ ยืมมาจากวูฟแฮมตัน
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
น่าจะต้องลงเจอกับซิตี้ได้สิ
ลงได้
ลงได้ลงได้
ผมน่าข้อมูลชุดนี้ผมอาจจะไปเขียนจากเกมนัดที่แล้วมากกว่า
โอเค
ตอนเอเวอร์ตันเจอวูฟน่าจะผิดไปนิดนึงเออ
ขออภัย ใช่เพราะผมว่าโคดี้มันไม่เคยอยู่ซิตี้นะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับลงได้นะครับ
อ่า
ลงได้
แต่ว่าของแมนซิตี้เนี่ยน่าจะมาในแผน 4-3-3 ตามภาพนี้นะครับประตูเป็นเอเดซอนโมราเอสนะครับกองหลังเนี่ยมีนาธานอาเก้นะอาคานจี้จอห์นสโตนและแบ็คขวาเนี่ย คายวอลเกอร์หลังจากที่ซ่อมกล้องเสร็จแล้วนะ <laughs> น่าจะได้กลับมาเล่นนะครับแล้วก็กองกลางเนี่ยมีโรดรีนะครับอิลคายกุนโดกันเควินเดอบรอยตัวรุกเนี่ย ฮาลันลงคนหนึ่งแน่ๆล่ะแต่อีก2คนเนี่ยกรีลิช อาจจะใช้โอกาสเปลืองนะที่แล้วแต่ก็มีแอสซิสต์2ลูกเลยนะ
เล่นดีเหมือนกันนะ
อืม
ริยัตมาเรสเนี่ยก็ถือว่าผลงานดีผมว่าใครลงก็ได้กรีลิชมาเรสฟิลโฟเดนนัดล่าสุดก็มีหย่อนลงไปบ้างแล้ว
มันพอๆกันหมดเลยนะฟอร์มอะ
มันพอๆกันหมดผมว่าแล้วแต่เป๊ปเขาจะเลือกเลย
อืม
อ่ะฟันธงกันผมว่านี่น่าจะเป็นนัดที่ 11 ที่ซิตี้ชนะนะครับ
อืม
ผมว่าแลมพาร์ดนัดนี้ไม่น่ารอดครับ
อืม
ให้ซิตี้ชนะแบบ 3-0 เลย
เออ
ผมว่าสู้ยาก
ไม่รู้เดอะบรอยหายโกรธยังนะผ่านมานัด3แล้วเนี่ย
นะขอโกรธจนจบซีซั่นแฟนบอลแมนซิตี้บอกแบบนั้น
เออ ครับเป๊ปอาจจะอยากขอนะแต่ว่าฮาลันนี่ไม่รู้จะไปหยุดอยู่ยังไงนะครับฉุดไม่อยู่จริงๆฟอร์มร้อนแรงมากแล้วก็เจอเอเวอร์ตันที่ปัญหาเรื่องของเกมรับนี่โอ้โหยวบมากนะกองหลัง
อ่า
ก็คิดว่าน่าจะชนะไม่มีปัญหาแต่ให้เบื้องต้น 2-0 ก่อนแล้วกัน
อืม
ครับผม2-0
มาตามกัน
คือจริงๆอยากให้มากกว่านี้ แต่ก็รู้สึกว่าแลมพาร์ดเวลาเจอทีมใหญ่เขาก็จะรับลึกๆ รับแบบแน่น ๆ เลยอะ
อืม
ซึ่งผมว่าซิตี้ก็ใช้เวลาเจาะอยู่แต่ไม่ได้เกินความสามารถของทีมเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่
อืม
เดี๋ยวมีฮาลันค้ำแล้วคุณก็ค่อยๆป้อนไป เดี๋ยวก็มา
อืม
2 ลูก 2-0
ครับโอเค นะไปดูไบรตันกับอาร์เซนอลหน่อยจริงๆรูปโปรโมทนี่เขาต้องเปลี่ยนละ
สวยนะ
เออ
แม็กอลิสเตอร์น่าจะยังไม่มาไหม
แต่ว่าเขาเป็นตัวทีเด็ดไงใส่ๆไปก่อนนะฮะก็เป็นไบรตันนะครับเจอกับทางด้านอาร์เซนอลนะก็ไบรตันเปิดบ้าน
เออ
Amex Stadium สถิติพบกันเนี่ยเจอกันในลีกครับ เจอกันในลีกครับมาก่อนในซีซั่นนี้นะเป็นไบรตันชนะอาร์เซนอลไป
อืม
3-1 ก็เลยทำให้ตอนนั้นไงที่แก๊งลอนดอนตกรอบหมด
อืม
นะครับ <laughs> ขณะที่ซีซั่นที่แล้วนะครับไบรตันชนะ 1 เสมอ 1 เรียกได้ว่าถ้าเอาสถิติช่วงหลังให้ไบรตันสู้
สู้ได้ดีขึ้น
อาร์เซนอลได้แต่ผมมองว่ามันเขายังไม่ได้เจออาร์เซนอลในเวอร์ชั่นชุดเต็มซีซั่นนี้
เออ
อย่างตอนลีกครับมันก็สำรองผสมใช่ไหมแต่ถ้าคุณมาเจออาร์เซนอลชุดเต็มเนี่ยจะเป็นยังไงน่าดูเลยสำหรับไบรตันกับอาร์เซนอลนะฮะ
ใช่ อืม
ไบรตันนั้นล่าสุดเนี่ยเอาชนะเซาแธมป์ตัน 3-1 หยุดสถิติแพ้รวด 2 เกมติดต่อกันได้สำเร็จ สภาพทีมของกุนซือโรเบโตเดอแชบี้นะครับพลาดใช้งานมอยเซสไคเซโดตัวเก่งนะเพราะว่าโดนืใบเหลืองครบนะครับโดนแบน1นัดขณะที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ย
อ ม
คือมีข่าวว่าเพิ่งกลับมาจากพวกการฉลองอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆกันพวกที่กลับมาจากอาเจเนี่ย ร่างกายพร้อมหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูส่วนจาคุบโมเดอร์อดัมเว็บสเตอร์เอนอกเอ็มบีปูเนี่ยเจ็บทั้งหมดขณะที่แดนนี่เวลเบกต้องเช็คความฟิต ฝั่งอาร์เซนอลนะครับนัดล่าสุดเอาชนะเวสต์แฮมมา 3-1 ทำให้ชนะรวดในเกมลีกมา
โอ้โห
4 นัดติด
โหดมาก
และไม่แพ้ใครมา 9 เกมแล้วสภาพทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยมีตัวเจ็บ 2 รายนะครับคือกาเบรียลเชซุสลิสเนลสันนะครับมีอาการบาดเจ็บทั้งคู่ส่วน โทมิยาสึอันนี้เจ็บ hamstring ก็อาจจะยังไม่พร้อมเอมิลสมิธโล มีสัมภาษณ์ไว้ว่าตัวเขาเนี่ยกลับมาซ้อมได้แล้วนะแต่ว่าคนที่หายไปนานๆแบบนี้ต่อให้ซ้อมได้มันจะใช้เวลานานกว่าจะฟิต
ต้องใช้เวลา
อืม
ก็ต้องให้เวลานิดนึงครับสำหรับสมิธโล 11 ตัวจริงฝั่งอาร์เซนอลที่คาดนะครับแน่นอนเหมือนกัน WhoScored ยังไม่มาครับเพราะเราทำกันล่วงหน้าจริงๆก็คาดตามนี้อาจจะไม่ได้เปลี่ยนจากนัดที่แล้วเยอะก็แรมเดลเฝ้าเสานะครับกาเบรียลกับซาลิบายืนคู่เซนเตอร์ ไว้ขวานะครับแล้วก็ซินเชนโก้ซ้าย มิดฟิลด์ตัวรับนะครับปาเตแล้วก็คู่มิดฟิลด์เบอร์ 8 ครับกึ่ง 10 ก็จะเป็นชาก้ากับโอเดกา แนวรุกด้านบนเป็นมาร์ติเนลลี่ซาก้าแล้วก็ เอ็นเคเทียที่กำลังแบบโอ้โหนัดที่แล้ว
อืม
ถือว่าคนจับตาดูไงว่าไม่มีเชซุสเขาเอาอยู่ไหมแต่นัดที่แล้วเขาเอาอยู่นะ
เอาอยู่นะ
ครับอ่ะ ตามสำนวนน้ำขวางอย่าเอาเรือไปเชี่ยว
น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง
น้ำเชี่ยว
<laughs> ขอบคุณมาก
ครับ
คือ
พายเรืออย่า
พอแล้วพอแล้ว
พอพอพอ
อาร์เซนอลฟอร์มแรงจริง
อืม
นะครับแล้วการที่นัดที่แล้วผมว่าเขาพิสูจน์อย่างหนึ่งคือเรื่องสภาพจิตใจ
อืม
โดนนำไปก่อนแต่กลับมาชนะได้นะก็แสดงให้เห็นว่านี่แหละคือความเป็นแชมป์มันต้องมีอะไรแบบนี้นะสะท้อนออกมาผมว่าไบรตันที่ตัว แล้วไม่มีแม็กอลิสเตอร์ไม่มีไคเซโดผมว่ากระทบเลยนะ2มิดฟิลด์ตัวหลักเลยอ่ะ
กลางทีเด็ดเลยอ่ะ
ใช่น่าจะยั่วพอสมควรผมให้อาร์เซนอลบุกไปชนะไบรตันนะครับ 2-1
ผมให้สกอร์เดียวกับขวัญผมว่า อาร์เซนอลน่าจะชนะได้แต่อาจจะไม่ใช่เกมที่ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าเป็นเกมเยือนแล้วก็ไบรตันเนี่ยชอบ
อืม
pressing เจอทีมใหญ่ด้วย
ชอบล้มทีมใหญ่นะ
ใช่ใช่ขนาดเปลี่ยนโค้ชแล้วเขาก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะผมว่าห้ามประมาทเหมือนกันแต่อาร์เซนอลน่าจะเอาชนะได้ ชั่วโมงนี้ผมว่าถ้าจะหาใครมาหยุดอาร์เซนอลเนี่ยมันต้องเป็นแบบ ทีมผมไม่ใช้คำว่า Big Six ด้วยนะอาจจะต้องเป็นแบบ Big Three
อื ม
top three แบบนี้เลยนะ
อืม
อืม
แล้วก็ต้องเล่นบ้านตัวเองด้วยถึงจะมีสิทธิ์ล้มอาร์เซนอลได้ที่เหลืออาร์เซนอลช่วงนี้เขาพร้อมบวกหมด
เท่าไหร่ดี
2-1 ให้เท่าขวัญ
ผมให้สกอร์เท่าพวกคุณเลยวันนี้เรา 2-1 พระป่าจะไปไหม
เฮ้ย 3คนเลยเหรอ ไม่แน่นะไม่แน่
แต่เหตุฮะ
หลวงพ่อรอก่อนนะหลวงพ่อ
แต่เหตุผลของผมอะมันก็คือ เอาจริงๆถ้าเป็นอาร์เซนอลเวอร์ชั่นปี2ปีก่อนแล้วเนี้ยแบบหรือแม้กระทั่งทีมใหญ่ที่ถ้าพวกเป็นพวกฟอร์มกระท่อนกระแท่นนะผมว่ามีโอกาสสะดุดเลยเจอไบรตันอย่างเงี้ยเพราะไบรตันเขาสู้ทีมใหญ่ได้ดีจริงๆแต่
อืมอืม อืม ครับ
มาเจออาร์เซนอลในเวอร์ชั่นปีนี้ที่ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่านิ่งพอ
อืม
ต่อให้เกมนี้จะยากแต่พวกเขาจะเก็บ3แต้มออกมาได้เชื่อแบบนั้นเป็นอาร์เซนอลชนะ
ครับผม
2-1
มาดูสเปอร์กันบ้างครับเล่นในบ้านตัวเองครับเจอกับแอสตันวิลล่าฤดูกาลที่แล้วสเปอร์ชนะไปกับ 4-0 แล้วก็ 2-1 นะชนะทั้ง2นัดผลงานล่าสุดของสเปอร์ครับก็ โดนเบรนท์ฟอร์ดนำไปก่อน 2-0 ตีเสมอ
ใช่
2-2 นะครับ2นัดหลังสุดก็ยังไม่แพ้ใครสภาพทีมของคอนเต้นะครับได้อูโกโยริสกลับมาแล้วนะก็หลังจากที่ได้เวลาพักมากกว่าคนอื่นเพราะว่าลงเล่นให้กับฝรั่งเศสไปนะครับก็พวกตัวที่น่าจะผ่านความฟิตเนี่ยแต่ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอดูคืออย่างโรเมโรเนี่ย สื่อบอกกลับมาแล้ว
อืม
นะก็ถ้าพร้อมเนี่ยน่าจะได้เป็นตัวจริงเลย
คือมีโอกาสเลยแหละ
ใช่นะครับเบนตันคูดีเจสเปนนะแล้วก็ลูคัสมูล่ากับริชาริซอนยังไม่หายเจ็บนะครับ
อืม
ฝั่งวิลล่ากันบ้างนะนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ลิเวอร์พูลนะ 1-3 ก็หยุดสถิติชนะติดต่อกันเอาไว้3นัดนะครับก่อนหน้านี้ก่อนจะเจอลิเวอร์พูล
กำลังฟอร์มดีเลย
ฟอร์มดีนะ สภาพทีมครับอุไนเมรี่หมดสิทธิ์ใช้งานครับจาคอบรัมซี่เดียโก้คาร์ลอสนะยังบาดเจ็บอยู่ส่วนเอมี่มาร์ติเนสครับเพิ่งกลับมาเดี๋ยวต้องรอเช็คก่อนว่าจะพร้อมเฝ้าเสาหรือเปล่า
โอ้โหตัวสำคัญเลย อืม เว็บไซต์พรีเมียร์ลีก injury บอกว่า 50% โอกาสลงก็ต้องรอดูอะนะฮะ
ใช่ ไปดูรายชื่อกันหน่อยครับฝั่งของสเปอร์ หลัง3ครับโยริสเฝ้าเสาถ้าโอโรเมโรยังไม่พร้อมนะครับก็จะใช้เป็นเซตนี้ไปก่อนนะดาวินซอนนะครับซานเชสนะแล้วก็ไดเออร์ลองเล่วิงแบ็กฝั่งขวาโดเฮอร์ตี้ครับฝั่งซ้ายเปริซิสผู้ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย
ครับ
นะแล้วก็ตรงกลาง 2 คนครับก็คือบิซูมากับฮอยแบกแนวรุกครับมีคูลูเซฟสกี้แฮร์รี่เคนซงเฮืองมินนะครับ คือวิลล่าก็ฟอร์มไม่ดีนะ วิลล่าผมว่าวิลล่ากับเอฟเวอร์ตันเนี่ยตีคู่กันมาเลยแม้ว่า วิลล่าจะเอาอูไนเมรี่มาแต่ก็ยังไม่ได้เห็นพัฒนาการมากขึ้น
มันมีนัดแรกๆอ่ะแต่หลังจากนั้นก็อย่างเจอลิเวอร์พูลก็ลิเวอร์พูลดีกว่าใช่ไหม
นัดแรกๆใช่แล้วมาเจอกับสเปอร์ผมว่าสเปอร์ ต้องเก็บความผิดพลาดนัดก่อน เอามาเป็นพลังนะเพราะว่าเขาปล่อยให้คู่แข่งนำไปก่อนแล้ว
อือฮึ
ถ้านัดนี้ยังสะดุดอีกอะมีโอกาสโดนแซง้แล้วนะเพราะว่าทีมที่ตามมาเก็บแต้มกันได้หมดเลย
เป็นแบบเบรนท์ฟอร์ดอะ โอ ใช่ ใช่มันจี้คอมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเต้น่าจะรู้เรื่องนี้แล้วก็เล่นในบ้านตัวเอง เอาแบบเหนื่อยๆเลยผมให้ 1-0 สเปอร์เฉือนไป
ผมว่าจะเป็นสกอร์ที่ signature ของสเปอร์ โดนไปก่อนแล้วแซง
อีกแล้วเหรอ
มีนัดล่าสุดที่แซงไม่ได้เพราะว่า
ไม่เหนื่อยนะ
ไล่ตามตีเสมอ นะครับผมพูดแบบนี้มาตั้งแต่นัดแรกๆที่มันเกิดเหตุการณ์ที่สเปอร์โดนนำหลายๆลูกแล้วมันแซงกลับมาชนะว่าต้องเรียนรู้ต้องเรียนรู้ต้องเรียนรู้
เรียนรู้มาหลายนัดแล้วนะ
<laughs> มันเรียนรู้มาหลายนัดแล้วผมว่านัดนี้น่าจะเหมือนเดิมอาจจะโดนวิลล่านำไปก่อนแต่ยิงแซงได้ 2-1
คือ ผมดูวิลล่าเล่นเนี่ย เขาสามารถเล่นบอลฉับฉวยได้ดีนะแต่ว่าการขาด
อืม
จาคอบแรมซี่ผมว่าเป็นหนึ่งในตัวรุกที่เด็ดเลยเนี่ย
ครับ
มันก็เหมือนขาดคนสำคัญไปแล้วก็ต้องมาลุ้นเอมี่มาร์ติเนสอีกว่าจะฟิตไหม ผมดูโอเซนเล่นนัดที่แล้วเจอลิเวอร์พูลไม่ค่อยนิ่ง ผมว่าไม่แปลกที่จะเป็นมือสอง คือถ้ามาร์ติเนสกลับมาจะช่วยได้เยอะเลย ถ้าดูจากสภาพความพร้อมตอนนี้แล้วเทียบกันเลยเนี่ย เอาจริงถ้าวิลล่าแบบมาแบบ full ๆนะผมอาจจะแบบฉีกไปทางเสมอ แต่วิลล่ามาไม่ full แล้วผมว่าสเปอร์ต้องพยายามแก้ตัวมีแรงฮึดแบบนี้ อ่ะผมไปทางสเปอร์เฉือนแล้วกันพวกคุณให้เท่าไหร่นะ
ผมให้ 2-1
1-0 2-1
อ่ะผมไปทาง 2-1 เหมือนกัน
โอเค
ครับ
เป็น
มาปิดท้ายกันที่เชลซีครับจะบุกไปเยือนฟอเรสต์นะครับที่ซิตี้กราวด์2ทีมนี้นี่แชมป์ยุโรป2สมัยเท่ากันนะครับ
2-1 เอ
นะฮะ
อ
สถิติเจอกันล่าสุดนะครับ FA ครับปี 2020 เชลซีชนะ 2-0 แล้วก็ 4 เกมหลังสุดเชลซีชนะมารวดฟอเรสต์นัดล่าสุดครับแพ้แมนยู 0-3 ทำให้หยุดสถิติชนะรวดไปที่ 3 นัดสภาพทีมนะครับของกุนซือสตีฟคูเปอร์ข่าวดีคือได้ดีนเฮนเดอร์สันกลับมาเฝ้าเสาหลังจากที่นัดก่อนลงไม่ได้เพราะว่าเจอต้นสังกัดจริง ส่วนเจสซี่ลินการ์ดนะครับเขาก็บอกว่าต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งส่วนโอมาริชาร์ดนะกีเลียนเบียนโคเน่มอร์แกนกิฟไวท์ชิคูคูยาเต้แล้วก็มูซานิยากาเต้เนี่ยต่างบาดเจ็บทั้งหมดโอ้ขาดเยอะเหมือนกันนะฮะ
เยอะมาก
ฝั่งเชลซีครับนัดล่าสุดชนะเซทีนะครับ 2-0 นะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเบรกทีมชาติก่อนจะเตะบอลโลกเนี่ยแพ้เกมลีกมา3นัดติดต่อกันเลยสภาพทีมของกุนซือแกรมพอตเตอร์ก็มีข่าวว่ามาเตโอโควาซิชกับฮาคิมซีเยกเนี่ยกลับมาแล้วหลังจากไปชิงอันดับ3บอลโลกมาแต่ตัวที่ขาดก็คือริสเจมครับไปเจ็บซ้ำอีกนะฮะกองเต้ยังไม่หายโฟฟาน่ายังไม่หายโบรยาปิดซีซั่นเบนชีเวลกับลอฟตัสชีกยังเรียกความฟิตอยู่นะครับอันนี้คือความพร้อมเชลซีไปดูรายชื่อที่คาดหน่อยครับจากโบ๊ทสกอร์
มา โบสกอร์
ไม่ใช่ฮูสกอร์ครับเพราะฮูสกอร์ยังไม่ทำ น่าจะเล่นแผนเดิมจากนัดที่แล้วครับ 4-2-3-1 ตอนนี้เปลี่ยนมาเล่นแผนนี้นะ ประตูเป็นเกป้า คู่เซนเตอร์เป็นซิลวากับคูลิบารีแบ็คขวาพอไม่มีเจมก็ต้องเป็นเดฟฮะอัสเปดิโกต้าแบ็คซ้ายคูคูเรยาคู่กลางเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าโควาซิชจะฟิตเลยหรือเปล่า แต่ว่าเพิ่งกลับมาผมว่าน่าจะยังไม่ได้ออกสตาร์ทนะฮะ
อืม
อาจจะเป็นจอร์จินโยกับซากาเรีย แล้วก็ตัวรุกเป็นเมสันเมาส์คริสเตียนพูลิซิก ราฮีมสเตอร์ลิงแล้วก็กองหน้าไคฮาวเวสนัดที่แล้วยิงมา นัดนี้น่าจะยังต้องลงสนามต่อเนื่อง
อืม ครับผม
ฟันธงสกอร์ใช้คำว่า ผมไม่ได้ไว้ใจทีมตัวเอง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
แต่ถ้านัดนี้ไม่ชนะก็ไม่ต้องไปเล่น UCL ปีหน้า ผมพูดแบบนี้แล้วกัน
เฮ้ย
เพราะว่า
ฟอเรสต์เนาะทีมหนีตกชั้น
โอเคแหละโอเคแหละว่าไปเยือนซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าเกิดคุณอยากไปเล่น UCL นัดแบบนี้คุณต้องเก็บ 3 แต้ม
อืม
ต้องพยายามชนะให้ได้ ขอเชื่อในทีมแล้วกัน ว่าน่าจะทำได้น่าจะสานต่อฟอร์มจากนัดที่แล้วได้ แต่ว่าต้อง balance เรื่องสภาพร่างกายกันให้ดีหน่อย เพราะว่านัดที่แล้วครึ่งแรกเล่นดีมาก
อืม
ครึ่งหลังนี่เล่นยังห่วยเลย เจอบอลมัดบุกบุกดีไม่เสียประตู
อืม ครับ
ผมให้เชลซีชนะได้แบบเหนื่อยๆ อาจจะโดนสักลูกหนึ่งวันนี้ 2-1 แล้วกัน
อืม
มันต้องชนะได้แล้วอ่ะ
เกมนี้ฟอเรสต์จะยิงนำไปก่อน
อืม
และเชลซีจะตามตีเสมอท้ายครึ่งแรก
อืม
และก็มายิงประตูชัยช่วงนาทีที่ 70
อือ
เนี่ยคุณจำความผมไว้นะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวพอเกมจบคุณมาย้อนดู ไม่ตรงหรอกผมพูดไปอย่างนั้นแหละ
ถ้าถูกเลี้ยงซูชิไข่หวานคำหนึ่ง
เอาซิผมว่าเชลซี เริ่มเห็นทรงมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วง 45 นาทีของเกมนัดที่แล้วแต่ผมว่าครึ่งหลังมันเข้าใจได้มันก็
อืม
save ร่างกายด้วยนะแล้วก็มันโปรแกรมมันเตะถี่ Boxing Day มันก็ต้องเล่นให้มันลดความเสี่ยงนะฟอเรสต์เนี่ยอย่างที่ผมบอกคือมันเป็นทีมที่แบบ มันเดาทางยากอ่ะ
อืม
เดี๋ยวมันจะเล่นดีมันก็เล่นดีแต่ผมว่ามันไม่น่าจะมาเล่นดีในนัดนี้เพราะว่ามันเสียทรงมาในเกมแพ้แมนยูคือแทบจะแบบเล่นงานแมนยูไม่ได้เลยโอกาสแค่ประมาณ
ครับ
2-3 ครั้ง ผมให้เชลซีชนะ 2-1
ครับ
อย่างที่ผมไล่เรียงไทม์ไลน์ไปเลย
อืม
ครับผมคือผมอยากบอกแฟนเชลซีว่าไม่ต้องกลัว นอตติงแฮมฟอเรสต์เก่งแค่ทีมเดียว
<laughs> อีกแล้วเหรอ
สีแดงๆเออ
มาอีกแล้วเหรอ
คือหรือมันอาจจะไม่ได้เก่งก็ได้นะแค่วันนั้นลิเวอร์พูลอ่อนบอกกันตามตรงเพราะว่าแบบ ผมว่าเชลซีไม่คือแม้ว่าก่อนหน้านี้ฟอร์มจะไม่ดีมาแต่นัดล่าสุดพอชนะได้ความมั่นใจกลับมาและบวกกับฟอเรสต์ผมว่า ไม่ได้แกร่งขนาดนั้น ถ้าเชลซีไม่ประมาทเล่นเต็มที่ในศักยภาพของตัวเองชนะได้ นะครับไม่ว่าจะด้วยขุมกำลังด้วยอะไรก็ตามมี3แต้มออกมาแน่เอา 1-0 แล้วกันเชลซีเฉือนออกมา
อืม
1-0
ครับผม
3 แต้ม
โอเค นี่คือปรีวิวล่วงหน้านะครับก็นะฝากติดตามด้วยนะในช่วงวันหยุดปีใหม่
ใช่ครับ
นะครับก็จะเป็นช่วงที่โอ้โหฟุตบอลแบบเตะกันเยอะมากก็บริหารจัดการกันดีจะเที่ยวตอนไหนจะดูบอลตอนไหนนะครับแล้วก็กลับมาเจอกับเจาะประเด็นได้ใหม่นะครับในโอกาสหน้าวันนี้เรา3คนฝาก
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์โอ้โหเกือบนะครับลืมไปนึกว่าเป็นเทปปีใหม่แล้ว นะครับฝากด้วยนะนี่ก่อนครับที่ตั้งอยู่ด้านหน้าของเรานะไม่ได้ธรรมชาติตาช้างขวดนี้นั่นเองนะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกัน K-Bank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจแล้วก็เครื่องสำรองไฟ Unitech ครับ HyperMax Gaming UPS ตัวเทพเพื่อความมันแบบไม่มีสะดุด ระบบสำรองไฟคุณภาพสูงเทคโนโลยีรูปคลื่นบริสุทธิ์ Pure Sine Wave เพื่อการปกป้องอย่างสมบูรณ์ เครื่องสำรองไฟแบรนด์ Unitech จัดจำหน่ายโดย Ingram Micro หาซื้อได้แล้วที่บานาน่าทั่วประเทศ หรือว่าออนไลน์ครับ JAB Lazada Shopee Shop and 24 Unitech The Power Backup to the Future ครับ
ครับ ขอบคุณรถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ด้วยนะครับ รถยนต์ 3 แถว 7 ที่นั่งที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานประหยัดน้ำมันแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พบกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศเลยจ้า
ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย แล้วก็กลับมาเจอกันหลังปีใหม่นะครับ วันนี้เรา 3 คนแล้วก็ทีมงานขอตัวลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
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 สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ Unitech พลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาด รถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid